สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก้อยจะพาทุกคนนะคะมาทานลูกชิ้นปิ้งกันนะคะ วันนี้สั่งมาเลยนะคะเจ็ดสิบไม้จ้า
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเจ๊ก้อยนะคะจะพาทุกคนมาทานลูกชิ้นหมูปิ้งจำนวน เจ็ดสิบ ไม้ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า เจ็ดสิบ ไม้จะจบเวลาที่กี่นาทีค่ะ เราไปเริ่มกันเลยนะคะ
เวลานะคะที่ก้อยตั้งใจวันนี้นะคะสำหรับ เจ็ดสิบ ไม้ไม่อยากให้เกิน สิบห้า นาทีนะคะ แล้วก็เป็นการ challenge ในการทานลูกชิ้นครั้งแรกด้วยค่ะ มาดูกันดีกว่าว่า สิบห้า นาทีนี้จะทันเวลาไหมนะคะ ลูกชิ้นที่ก้อยเลือกทานนะคะ ก็จะเป็นเจ้าประจำนะคะ ที่อยู่ตลาดแถวๆตลาดลาตีนะคะ อยู่ในเมืองมุกดาหารค่ะ ขอบอกเลยว่า น้ำจิ้มนะคะแซ่บมากๆเลยนะคะ แล้วก็ลูกชิ้นราคาถูกด้วยนะคะ โดยปกตินะคะก็จะสั่งครั้งละ ยี่สิบ ไม้ค่ะ คือทานแบบชิลๆนะคะ ทานก่อนอาหารเย็นอะไรประมาณนี้เนาะ แต่วันนี้อย่างที่บอกแหละค่ะ เจ็ดสิบ ไม้ทำเพื่อทำ challenge โดยเฉพาะนะคะ และเวลาเนี่ยไม่แน่ใจจริงๆว่าจะทานหมดทันเวลา สิบห้า นาทีไหมนะคะ ยังไงก็มาลุ้นกันนะคะ เอาใจช่วยเจ๊ก้อยด้วยจ้า ลูกชิ้นนะคะ ย่างแบบว่าไฟอ่อนๆนะคะ หอมๆ แล้วก็บวกกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ที่แบบว่าเปรี้ยวๆ เค็มๆ เผ็ดๆ อร่อยมากๆค่ะนะคะ ขณะทานก็ขออภัยด้วยนะคะ ที่น้ำหูน้ำตาไหล อันนี้ไม่ได้ดูซีรีส์นะคะ แต่ว่าแอบเผ็ดอยู่ค่ะ ขออนุญาตโปรโมทร้านประจำนะคะ ที่ทานอยู่ก็คือลูกชิ้นนะคะ จากร้าน เอ็น เจ ตั้งอยู่ที่ตลาดลาตีค่ะ ช่วงเย็นๆนะคะ ไปเดินก็จะเจอแน่นอนนะคะ ราคาเริ่มต้นก็คือไม้ละห้าบาทนะคะ ถึงไม้ละเจ็ดบาทค่ะ ลูกชิ้นของเขานะคะ มีหลายประเภทมากๆเลยนะคะ มีทั้งแบบย่างแล้วก็แบบนึ่งค่ะ สำหรับน้ำจิ้มของเขาจะมีทั้งหมดสองสูตรค่ะ สูตรหวานแล้วก็สูตรซีฟู้ดค่ะ ส่วนตัวก้อยนะคะ ชอบแบบสูตรซีฟู้ดแล้วก็ผสมกับแบบหวานเล็กน้อยนะคะ แต่เน้นเปรี้ยวนำนะคะ อันนี้เขาบอกเลยว่าราคานะคะถูกแล้วอร่อยด้วยนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆท่านไหนนะคะ อยู่แถวมุกดาหารนะคะ ยังไงก็แวะไปทานได้นะคะ วันนี้นะคะ ก้อยทานทั้งหมด เจ็ดสิบ ไม้ เจ็ดสิบ ไม้นะคะ หนึ่งไม้มีทั้งหมด สาม ลูก ถ้าหากก้อยทานหมดนะคะ จำนวนก็คือ สองร้อยสิบ ลูกค่ะ น้ำหนักน่าจะอยู่ที่ประมาณนะคะ สาม กิโลไม่เกิน สี่ กิโลค่ะ วันนี้นะคะ ถ้าหากว่าทานหมดแล้วนะคะ จะเป็นการเพิ่มสถิติของตัวเองอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าปกติแล้วก็ทานอยู่ที่ประมาณ สาม โลนะคะ ไม่เกิน สี่ กิโลค่ะ โอ้โอตอนนี้นะคะ ก็น่าจะผ่านไปครึ่งทางแล้วนะคะ น่าจะผ่าน ยี่สิบห้า ไม้ถึง สามสิบ ไม้แล้วนะคะ บอกเลยว่าตอนนี้นะคะ ก็ยังเผ็ดไม่หายแอบร้องไห้อยู่นะคะ ส่วนตัวก้อยนะคะ ทานประจำอยู่ที่ไม่เกิน สามสิบ ไม้ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ ทานได้สูงสุดกี่ไม้ และชอบลูกชิ้นอะไรมากที่สุดนะคะ ไงก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะจ๊ะ จะได้เป็นการแชร์ประสบการณ์กันค่ะ ตอนนี้นะคะก็ใกล้จะหมดเวลา สิบห้า นาทีแล้วนะคะ ลุ้นจังเลยค่ะ จะทานหมดทันเวลาไหมเนี่ย ยังไงก็ก้อยก็ขอกำลังใจนะคะ จากเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ เข้ามาชมแล้วอย่าลืมนะคะ กดหัวใจ กดติดตาม และก็แชร์ให้ช่องเจ๊ก้อยโซ้ยแหลกด้วยนะคะ ขอกำลังใจค่ะ ตอนนี้นะคะ เผ็ดมาก แซ่บมากค่ะ เหลืออีกสามไม้สุดท้ายนะคะ จะทันไหมคะ จะทันไหม มาลุ้นกันเลยดีกว่าค่ะ อุ้ยทั้งเผ็ดทั้งร้อนค่ะตอนนี้ค่ะ และเหลืออีกสองไม้สุดท้ายแล้วค่ะ โอ้ยอีกหนึ่งไม้ขอโทษนะคะ เวลาเกิน สิบห้า นาทีค่ะ เดี๋ยวยังไงนะคะ ขอปรับปรุงใหม่นะคะ จบเวลาที่ สิบห้าจุดสี่สี่ นาทีนะคะ ยังไงก็ขอโอกาสใหม่รอบหน้านะคะ วันนี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ